สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ
ตรงนี้สองฝั่งนะฝั่งนี้เรายังไม่ได้เราเคยมาแต่รถชัยวัฒน์
วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำครับ พามาจังหวัดอุทัยธานีครับ
นี่ เราส่วนมากเรามาไหว้
เป็นเมืองท่องเที่ยว
ตอนหลังเรามาไหว้อยู่ตรงนี้
อีกเมืองหนึ่งนะครับ เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่นะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อยู่ติดจังหวัดชัยนาท นครสวรรค์ครับ ออกซ้ายมือเลยครับ ข้างซ้ายนี่เป็นศาลาสิบสองไร่ครับ เนื้อที่เขาเฉพาะศาลาก็สิบสองไร่นะครับ มาทางวิหารทองคำเลยนะครับ วัดเขาจะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ครับ วิหารทองคำครับ สวยงามมากครับ ผมมาเป็นเยือนเป็นครั้งที่สอง ที่สามแล้วครับผม มาครั้งที่สาม แต่ครั้งที่ ที่หนึ่งที่สอง คาดว่า อ๋อ ครั้งที่หนึ่ง ผมไม่ได้มาวิหารทองคำ อาจจะยังไม่ได้เสร็จหรือเปล่าเนี่ยครับ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ ครั้งที่สองมา แต่ ผมไม่แน่ใจยังไม่อนุญาตให้ขึ้นชั้นสองชั้นสามครับ แต่ครั้งนี้ นี่ครับ เขาให้ขึ้นชั้นสองชั้นสามเลยครับ ด้านล่างสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ รับบัตรคิวแล้วก็
หยิบแล้ว
ถ้าคนเยอะเกินไปรับบัตรคิวแล้วก็ใส่ตะกร้านะครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ เป็นแบบเหมือนในเมืองในในในฝันของเราไปเลยนะครับ จะเป็นทองคำเป็นเกล็ดเหมือนเกล็ดเพชรระยิบระยับประมาณนี้ครับ สวยมากครับ เป็นบุญตาครับ เท่าที่ผมเดิน อ่า เท่าที่ผมไปเที่ยววัดในหลายวัดก็ ผมว่าวิหารนี้ เป็นอันดับต้นๆครับ สวยมากครับ จังหวัดอุทัยธานีวัดท่าซุงครับ ลืมบอกเพื่อนๆครับ วัดท่าซุง หรือวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับ ขึ้นชั้นบนแล้วนะครับ ซ้ายนี่เหมือนเกล็ดกระจก เกล็ดแก้ว เกล็ดเพชรระยิบระยับมองแล้ว ยังไม่แน่ใจว่า เราเดินอาจจะชนใครก็ได้นะครับ เพราะว่า ซ้ายขวาเป็นเงาสวยมากครับ อันนี้อยู่ชั้นบน ถ่ายไปด้านล่างครับ ไปมุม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 ล่างได้แค่นี้นะครับ เพราะเราเปิดกระจกไปไม่ได้นะครับ อากาศเย็นมากครับ ถึงอยู่บนคนเยอะแต่อากาศเย็นจะมีญาติโยมนั่งเล่นอยู่ ด้านในก็มีนะครับ นั่งวิปัสสนานั่ง สงบจิต ภาวนาประมาณนี้ครับ นี่ครับสวยมาก สมชื่อครับ วิหารทองคำนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ อันนี้โทษทีครับผมถ่ายลายตั้งนะครับ เป็นอะไรว่าตื่นเต้นมากครับผม จนมองบางทีเราแทบจะไม่รู้ว่าองค์ไหนพระจริงหรือกระจกแบบ เป็น อธิบายไม่ถูกครับเมืองเหมือนเมืองในฝันนะครับเพื่อนๆ ยังมี อ่า คนคิด ทำแบบนี้ผมว่าโห เป็นบุญตามากครับ สาธุไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ บริเวณวัดทางซ้ายทางฝั่ง อ่า แม่น้ำสแกกรังและฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ มีเนื้อที่ตก อ่า ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยไร่นะครับ แต่ฝั่งวิหารนี่เป็นวัด เป็น เป็น เป็นพื้นที่สร้างใหม่ครับ วัดดั้งเดิมอยู่ฝั่งทิศ ตะวันออกติดแม่น้ำสแกกรังนี่ครับ วิหารทองคำนะครับ แล้วก็จะมี สิ่งก่อสร้างมากมายครับ เกี่ยวกับพุทธศาสนาและสวยมาก แล้วจะมีวิหาร แก้ว นี่ครับ จุดถ่ายรูปสวยมากนะครับ มีรถรับส่งด้วยนะครับ เป็นรถรางนะครับ ถ้าเพื่อนๆจอดอยู่ข้างหน้า สามารถขึ้นรถมาได้นะครับ นี่จุด ขึ้นลงรถ เขาเรียกว่าอะไร รถอะไรเอ่ย รถรางนะครับ หรือ หรือจ้างเหมาสามล้อมาตั้งแต่หน้าวัดก็ได้นี่ครับ รถรางครับ เป็นรถบริการของทางวัดเขานะครับ ไปแล้ว ผมมาฝั่งวิหารทองคำก่อนครับ นี่เป็น วิหารแก้ว วิหารแก้วนะครับ เป็นเพชรระยิบระยับเลยนะครับ เกินคำอธิบายนะครับ เห็นด้วยสายตาจะสวยกว่านี้ครับเพื่อนๆครับ สาธุไปด้วยกันนะครับ สวยมากครับ อากาศจะเย็น สบายตามากครับ แล้ว จบจากวิหารแก้วผมจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามคือวัดดั้งเดิมเขานะครับ นี่ครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ โดยท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีหนังสือมากมายครับ เป็นร้อยๆเป็นพันเล่มที่ ถูกบันทึกไว้นะครับ เมื่อ ก่อนยุคอินเทอร์เน็ตอะไรจะมานี่ หนังสือพวกนี้นี่เป็นที่ สนใจมากครับ เขาเขียน ประวัติกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นร้อยๆเล่มนะครับ อยู่ทาง อ่า นี่ครับฝั่งนี้แหละครับ เป็นเกี่ยวกับ ขายวัตถุมงคลด้วยครับ หรืออยากสั่งจองหนังสือก็มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งติดแม่น้ำสแกกรังนี่ครับผม สวยมากครับ ไม่คิดว่าเขาจะมีความคิดทำกันได้ขนาดนี้ครับผม ผมอธิบายแบบนี้นะครับ เพราะว่า ผมก็ไปมาหลายวันแล้วครับ แต่วันนี้ อ่า ไปตรงจุดไหนก็คือประทับใจตรงจุดนั้นนะครับผม ดูด้วยสายตาสวยกว่านี้ครับเพื่อนๆ ใครผ่านมาเส้นไปทางภาคเหนือนะครับ แยกอุทัยธานีนี่ไม่กี่กิโลนะครับ มาวัดท่าซุงเนี่ยนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก สาธุไว้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ บางคลิปเราก็ใช้เวลาเดินทางหลายสิบกิโลนะครับ หลายร้อยกิโลก็มีครับ
หน้าทางใต้แล้วกลับรถ
ถือโอกาส พาเพื่อนๆชมด้วยกัน แล้วก็ ทางผมก็ได้ไปกราบสักการะด้วยนะครับ ถ้าบุญกุศลมีจริงขอให้เพื่อนๆประสบแต่ ความโชคดีเหมือนผมได้ไปกราบสักการะกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ
แล้วยกพานผ้าขึ้นครับ
นี่เป็นโบสถ์โบสถ์เก่าครับ โบสถ์ดั้งเดิมครับ
ครับ
ใกล้ได้เวลากลับแล้วครับเพื่อนๆผมพักอยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
นะโมทนาบุญร่วมกันครับครับสา ธุ อนุโมทา
เป็นจังหวัด
สำเร็จแล้วก็สองข้าง
ติดต่อ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีโอกาสมากราบสักการะนะครับ
เอาครับ
ถ่ายไปจุดไหนมีแต่จุดสวยๆงามๆครับ
ใครจะห่มผ้าขึ้นหน้าไปเลยครับ โยม โยมจะห่มผ้าขึ้นหน้าไปเลยครับเขาลุกแล้วขึ้นหน้าไปเลยครับ
ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีคร
ไปรับหัน้าพานเลยครับ
บสวัสดีครับ